สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ จากที่ ห่างหายกันไปหลาย ไปนานพอสมควรนะครับ วันนี้ก็ มีของหายากนะครับ ในพระชุด ยี่สิบห้า ศตวรรษนะครับ ที่บางท่านอาจจะไม่เคยเห็นหรือว่าไม่รู้จักเลยก็ได้นะครับ อันนี้นะครับเรียกว่าพระผงสมเด็จลีลานะครับ แจกกรรมการนะครับ ปี สองพันห้าร้อย นะครับ พิธีเดียวกับยี่สิบห้าศตวรรษนะครับ มีบันทึกชัดเจนนะครับ อันนี้ก็เป็นสุดยอดมวลสารเลยนะครับ เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมนะครับ เป็นเนื้อผงนะครับ เป็นเนื้อผงนะครับ มีที่หลักๆที่ตามบันทึกนะครับ จะมีพวกผงสมเด็จวัดระฆังนะครับ พวกผงพระต่างๆนะครับ นำมาผสมนะครับ นะครับ ก็จะเป็นของหายากนะครับ มีพิมพ์ที่คล้ายๆกับแบบนี้นะครับ ก็คือของวัดหลวงพ่อกึ่นนะครับ วัดดอนยานาวานะครับ ที่เป็นสมเด็จลีลาเหมือนกันนะครับ แต่เนื้อจะต่างกันนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ ใต้ฐานนี้นะครับ จะเป็นจุดนะครับ แต่ถ้าเป็น ยี่สิบห้า ศตวรรษนะครับ จะเป็น สองพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็รูปทรงก็จะดูล่ำดูสวยกว่านะครับนะ นี่นะครับ ก็นำมาให้ชมนะครับ แบบนี้นะครับ จำนวนจัดสร้างไม่แน่ใจนะครับ แต่สร้างน้อยมาก พบเจอน้อยนะครับ แล้วก็ สวยๆ หน้าตาท่านนะฮะ ติดชัดๆนะครับ หน้าตาท่านนะครับ หน้าตาท่านนะครับ ติดนี่ชัดๆหายากมากนะครับ พอสอติดชัดๆหายากนะครับ แล้วก็พวกซุ้มเนี่ยฮะ ซุ้มนะครับ ถ้าติดครบสมบูรณ์แบบนี้นะครับ ผมรับเช่าหลักหมื่นนะครับ หนึ่งหมื่นขึ้นไปนะครับ ตามความสวยนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่า พระไม่สวย หน้าตาไม่ติดนะครับ หรือชำรุดอย่างใดก็ลดหย่อนลงมานะครับ พระแบบนี้นะครับ มีทั้งหมดสองโซนนะครับ เนื้อนะครับ เป็นเนื้อสีขาวนะครับ ขาวจั๊วเลยนะ ขาวเลยนะครับ กับเนื้อสีชมพูนะครับ โซนชมพูนะครับ จะมีสองเนื้อนะครับ ที่นิยมก็คือโซนชมพูนะครับ แต่ถ้าสวยเหมือนกันก็ ราคาก็พอๆกันนะครับ อยู่ที่ความสวย เพราะความสวยจะหายากนะครับ นี่นะครับ เนื้อแบบนี้นะครับ อันนี้จะเป็นโซนชมพูนะครับ ตัวตัดแบบนี้นะครับ หยาบๆยุ่ยๆนะครับ ดูเนื้อนะครับ จัดมากนะครับ นี่นะครับ พระท่านสวยๆหายากนะครับ เพราะบางครั้งปั๊มอาจจะไม่ค่อยติดบ้างอะไรบ้าง เนื้อเขา ติดไปกับบล็อกบ้างนะครับ หน้าตาต้องคมชัดนะ ก็จะมีราคาที่สูงขึ้นนะครับ นี่นะครับ อันนี้จะเป็น เนื้อโซนชมพูนะครับ นี่นะครับ ในกล้องอาจจะไม่ค่อยเห็นนะครับ ดูมวลสารนะครับ สุดยอดมวลสารเลยนะครับ ถ้าได้ส่ององค์จริงนะ นี่นะครับ นี่นะครับ ท่านใดมีนะครับ แบบนี้นะครับ ที่เรียกว่าพระสมเด็จลีลานะครับ พิมพ์แจกกรรมการนะครับ ปี สองพันห้าร้อย นะครับ ท่านใดมีนะครับ ผมก็ยินดีรับเช่านะครับ หรือส่งมาสอบถามให้คำแนะนำได้นะครับ สวยๆนะครับ หน้าตาคมชัดนะครับ ติดสมบูรณ์นะครับ ผมรับเช่าหลัก หนึ่งหมื่น ขึ้นไปนะครับ ถึง สองหมื่น เลยนะครับ ถ้าสวยๆเลยนะครับ ก็ใครมีก็ลองส่งมาชมได้นะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ